สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสองทับสองทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณน้ำนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์สำหรับวันพุธที่สองกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเรียนเกี่ยวกับการดึงดูดและการผลักของแรงแม่เหล็ก การทดลองและสรุปการออกแรงกระทำต่อวัตถุค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
นิ้วโป้งอยู่ในนิ้วโป้งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วชี้อยู่ในนิ้วชี้อยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วกลางอยู่ในนิ้วกลางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วนางอยู่ในนิ้วนางอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีนิ้วก้อยอยู่ในนิ้วก้อยอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดีมือฉันอยู่ในมือฉันอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี
นักเรียนทราบหรือไม่ว่าอะไรทำให้ที่ติดตู้เย็นติดกับตู้เย็นได้ เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะ แม่เหล็กดูดนั่นเองนะคะ แม่เหล็กดูดเนี่ยดูดอะไรได้บ้างคะ นอกจากตู้เย็นนะคะ ที่คุณครูเปิดภาพให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ ดูดอะไรได้อีกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ จากภาพนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าแม่เหล็กเนี่ยดูดอะไรได้บ้างคะ ระหว่างช้อนส้อมนะคะ ช้อนส้อมเหล็กกับของเล่นไม้ อ่าดูดช้อนส้อมเหล็กนะคะ แต่ไม่ดูดของเล่นไม้นะคะอ่าและแม่เหล็กเนี่ยดูดอะไรอีกคะ กล่องดินสอหรือขวดน้ำพลาสติก ดูดกล่องดินสอ ไม่ดูดขวดน้ำพลาสติกนะคะ และแม่เหล็กเนี่ยดูดตะปู ไหมคะ หรือว่าดูดแก้วน้ำไหมคะ อ่าเขาดูดตะปูนะคะ แต่ไม่ดูดแก้วน้ำนะคะ และนี่นะคะเป็นภาพตู้เย็นกับรองเท้านะคะ เด็กๆคิดว่าแม่เหล็กจะดูดอะไรคะ ดูดตู้เย็นนะคะ ไม่ดูดรองเท้านะคะ และนี่ก็คือภาพของเข็มหมุดนะคะ และครกนั่นเอง เด็กๆคิดว่าแม่เหล็กเนี่ยจะดูดอะไรคะ ระหว่างเข็มหมุดกับครก ติ๊กตอกติ๊กตอก ก็ดูดเข็มหมุดนะคะ ไม่ดูดครกหินนะคะ เด็กๆ และยังมีภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพกระทะเหล็กนะคะ กับกระดาษเด็กๆคิดว่าแม่เหล็กจะดูดอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ดูดกระทะเหล็กนะคะ ไม่ดูดกระดาษนะคะ และยังไม่จบภาพสุดท้ายค่ะ เป็นภาพมีดกับตุ๊กตาผ้านะคะ เด็กๆคิดว่าแม่เหล็กเนี่ยจะดูดอะไรคะ ระหว่างมีดกับตุ๊กตาผ้า ถูกต้องค่ะ ดูดมีดนะคะ ไม่ดูดตุ๊กตาผ้านะคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมแม่เหล็ก ดูด กับไม่ดูด มันหมายความว่ายังไงคะ แม่เหล็กจากภาพที่คุณครูให้ดูใช่ไหมคะ ดูดตู้เย็น ดูดเข็มหมุด ดูดมีดใช่ไหมคะ ดูดช้อนเหล็กนะคะ แต่ไม่ดูดรองเท้ายาง ไม่ดูดกระดาษ ไม่ดูดตุ๊กตาผ้าใช่ไหมคะ ไม่ดูดครกหิน เอ๊ะ ทำไมนะ แม่เหล็กคืออะไรคะ เด็กๆ เด็กๆรู้ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคำว่าแม่เหล็กกันเลยนะคะ แม่เหล็กเนี่ยก็คือสารที่สามารถนะคะ ดึงดูดสารแม่เหล็กได้นะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นเองนะคะ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือแม่เหล็กจากธรรมชาตินะคะ ที่เรียกว่าแมกนีไทต์นะคะ ซึ่งมีรูปร่างเนี่ยเป็นผึกเป็นก้อนนะคะ แมกนีไทต์นะคะ ก็จะมีรูปร่างแบบนี้เลยนะคะ จะมีรูปร่างเป็นก้อนกลมๆสีดำนะคะ เป็นผึกแบบนี้นะคะอ่าแล้วไปดูแบบที่สองกันนะคะ แบบที่สองเนี่ยเป็นแม่เหล็กประดิษฐ์นะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มีแบบแท่งนะคะ แบบวงกลมนะคะ แบบสี่เหลี่ยมนะคะ และก็มีอีกหลายรูปแบบเลยนะคะ เด็กๆอ่ะต่อไปนะคะ วัตถุที่สามารถถูกแม่เหล็กเนี่ยดูดได้เนี่ยเรียกว่าอะไรคะ สารแม่เหล็กนะคะ วัตถุที่สามารถถูกแม่เหล็กดูดได้เนี่ยจะเรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะ ได้แก่ โลหะบางชนิดนะคะ ก็เช่นเหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์นะคะ สารที่แม่เหล็กเนี่ยดูดไม่ได้นะคะหรือวัตถุที่ไม่เป็นสารแม่เหล็กเนี่ยมีอะไรกันบ้างคะเด็กๆมีพลาสติกใช่ไหมคะยางไม้แก้วนะคะแล้วก็ยังมีโลหะบางชนิดนะคะก็เช่นทองแดงสังกะสีเงินอลูมิเนียมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะมีวัตถุอะไรบ้างที่ไม่เป็นสารแม่เหล็กนะคะอ่าไม้นะคะไม้ก็จะมีของเล่นนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะตัวต่อไม้ ฟืน จานชามไม้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะเคยเห็นนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะแม่เหล็กนะคะสามารถดูดได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาไม่มีสารแม่เหล็กนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเป็นพลาสติกนะคะพลาสติกนะคะก็จะมีอะไรเก้าอี้พลาสติกนะคะ ตุ๊กตาพลาสติก จานถ้วยพลาสติกนะคะแล้วก็ของเล่นพลาสติกนะคะแม่เหล็กก็ไม่ดูดพลาสติกเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นยางนะคะ ก็จะมีลูกบาสเกตบอลนะคะแล้วก็หนังยาง ยางรถยนต์นะคะแล้วลูกวอลเลย์บอล รองเท้าแตะแล้วก็ลูกโป่งนะคะยางเนี่ยทำเอ่อแม่เหล็กเนี่ยดูดไหมคะไม่ดูดเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษนะคะในกระดาษก็จะเป็นพวกหนังสือ กล่องกระดาษ ของเล่นนะคะ หรือจานชามกระดาษนั่นเอง ต่อไปจะเป็นผ้านะคะผ้าเนี่ยก็จะเป็นเสื้อนะคะเสื้อที่เราใส่กันนะคะเด็กๆแล้วก็ตุ๊กตาตุ๊กตาผ้านะคะผ้าเช็ดตัวผ้าห่ม ต่อไปก็จะเป็นแก้วนะคะแก้วเนี่ยก็จะเป็นพวกอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็แก้วน้ำที่เราดื่ม ขวดแก้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหินครกหินใช่ไหมคะแล้วก็เครื่องประดับ จานกระเบื้องนะคะแล้วก็โต๊ะหินนะคะ ส่วนโลหะบางชนิดนะคะที่แม่เหล็กดูดไม่ได้นะคะก็จะมีหม้ออลูมิเนียมนะคะหม้อทองแดงแล้วก็ทองคำค่ะ และยังมีแหวนเงินอีกนะคะโลหะชนิดนี้นะคะ เอ่อเหล็กดูดนะคะไม่สามารถดูดได้นะคะ อ่ะเด็กๆคะจบแล้วนะคะสำหรับใบความรู้เรื่องแม่เหล็กและสารแม่เหล็กนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่า แม่เหล็กนะคะคือสารที่สามารถดึงดูดสารแม่เหล็กได้ใช่ไหมคะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะหนึ่งแม่เหล็กธรรมชาตินะคะแล้วสองแม่เหล็กประดิษฐ์ใช่ไหมคะเด็กๆแล้ววัตถุที่สามารถถูกแม่เหล็กดูดได้เนี่ย เรียกว่าสารแม่เหล็กนะคะได้แก่โลหะบางชนิดก็เช่นเหล็กนิกเกิลโคบอลต์ใช่ไหมคะ และสารที่แม่เหล็กเนี่ยดูดไม่ได้นะคะ หรือวัตถุที่ไม่เป็นสารแม่เหล็ก ไม่มีสารแม่เหล็กเนี่ยก็เช่นพลาสติก ไม้ แก้ว ยางใช่ไหมคะ และอโลอ่ะขอขออภัยค่ะ และโลหะบางชนิดนะคะ ก็ได้แก่ทองแดง สังกะสี เงิน อลูมิเนียม
ในกิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปภาพ ระบายสี สิ่งของที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้มาคนละสองอย่างลงสมุดนะคะ ในกิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนโยงภาพจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันแถวบนกับแถวล่างนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แถวบนเด็กเขาจะดูของที่มันเล็กๆ ให้มันใหญ่ๆ ต้องคู่กับอะไรคะ แว่นขยายถูกต้องค่ะ แล้วนกล่ะคะ คู่กับอะไรคะ ลิงถูกต้องค่ะ เพราะว่าเป็นสัตว์เหมือนกัน ส่วนภาพที่สามกรรไกร กรรไกรต้องคู่กับอะไรคะ เหล็กดูด เพราะว่ากรรไกรเป็นเหล็ก ต่อมาค่ะ พระอาทิตย์ต้องคู่กับอะไรคะ คุณแม่ตากผ้าใช่แล้วค่ะ การตากผ้านะคะ เราต้องใช้แสงแดด เพราะว่าจะทำให้ผ้าแห้งได้ นี่ก็เป็นกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพที่นักเรียนเห็นนี่นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ลงในสมุด แล้ววงกลมสิ่งของที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ พร้อมระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูน้ำแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ